เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ได้มีการอธิษฐานยามดึก ประจำเดือนมีนาคม เดือนละครั้งที่คริสตจักรเปิดโอกาสให้พี่น้องได้เรียนพระวจนะพระเจ้า เพื่อนมัสการแสวงหาพระเจ้าอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เต็มล้นด้วยประสบการณ์ความชื่นชมยินดีในการทรงสถิตของพระเจ้า ที่นำมาซึ่งชีวิตแห่งพระพรและชัยชนะในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
ภาพแห่งการถูกตรึงของเรานั้น ยังกระจ่างแจ้งอยู่ในหัวใจของเจ้าทั้งหลายหรือไม่ โอ้นี่นะและเจ้าจะไม่ถูกตรึงด้วยตัวของเจ้าเองหรือ เหตุฉะนั้นจงตรึงตัวเก่าของเจ้า เพราะนั้นคือตัวของเจ้าเองความบาปของเจ้าเองที่เจ้าจะตรึง เจ้าไม่ได้รับของผู้อื่นเลย เจ้าถูกตรึงด้วยตัวของเจ้าเอง จงตัดสินใจและตรึงตัวเก่าของเจ้า เพื่อเจ้าเองนั้นจะมีชีวิตที่มีชัยชนะ และเจ้าจะได้นั่งบัลลังก์ครอบครองร่วมกับเรา พระเจ้าทรงสำแดงดังนี้แหละ
Mission Corner ข่าวคราวจากกิจกรรมกลุ่มคนคล้ายของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำสัปดาห์นี้ เมื่อเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรม Fun Run Mission Pro รักสุขภาพ เดินวิ่ง ห้า กิโลเมตร รอบอุทยานเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้า นอกจากจะส่งเสริมสุขภาพในวัยทำงานแล้ว ยังเป็นโอกาสชวนเพื่อนใหม่มาร่วมสนุกด้วยครับ
ชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราอยากจะรู้จักกันมากขึ้นต้องมาวิ่งทุกวันนะครับนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมที่จะร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปี ในค่ายครอบครัวสัมพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ในหัวข้อรักพระนิเวศ สิบถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้ สามารถลงทะเบียนหรือออมทรัพย์ได้ในราคาพิเศษ สามร้อยห้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้นะครับ
น้อยคนที่จะ ประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้สำหรับคนที่รู้จักพระเจ้าเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่และเป็นผู้กำหนดวาระสำหรับทุกสิ่งการวางเป้าหมายชีวิตของเราจึงต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า เราอยู่ในโลกนี้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองเมื่อเทียบกับนิรันดร์กาลของพระเจ้าจะทำอะไรก็รีบทำก่อนจะหมดเวลา หนึ่งวันพระเจ้าให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ให้เวลาที่อยู่ในโลกไม่เท่ากันจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับว่าเวลามากได้เปรียบเยอะไม่เกี่ยวอยู่ที่ว่าเราอยู่ในโลกนี้แล้วทำอะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริงต่างหาก ถ้าไม่เชื่อพระเจ้าเท่ากับเชื่อตัวเองหรือเชื่อระบบของมารซาตานในโลกนี้แล้วเป็นการบอกนัยยะว่ามารพูดถูกแต่พระเจ้าพูดผิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเชื่อและวางใจท่านก็เป็นการบอกว่าพระเจ้าพูดถูกและมารพูดผิด ถ้าเรามีพระเยซูอยู่ในเรือเราก็ยิ้มต่อภัยวันนี้สถานการณ์ความยากลำบากที่ท่านกำลังอาจจะเผชิญอยู่ในบางเรื่องแต่ท่านมั่นใจว่าท่านอยู่ในแผนการของพระเจ้าไม่ต้องกลัวให้ท่านยำเกรงพระเจ้าท่านจะชนะปัญหาแต่ถ้าท่านกลัวปัญหา ท่านจะต่ำลงเพราะความกลัวไม่ได้มาจากพระเจ้า ถ้าเรารู้ว่าพระเยซูเป็นคำตอบให้กับเราแล้วนะครับเราจะไม่มีชีวิตที่เหมือนเดิมเป้าหมายชีวิตจะเปลี่ยนไปเรามีเป้าหมายใหม่เรารู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไรเราเป็นประชากรของพระเจ้าที่อยู่ในโลกนี้เพื่อบอกข่าวดีเพื่อเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเราเป็นทูตแห่งความรักของพระเจ้าเป็นผู้เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าผู้ทรงพระชนกับมนุษย์คนบาป